เอ๊ะแต่ฉันก็คิดว่าเพื่อนไม่น่าเล่นตุ๊กตาหรอกเพราะว่าโตๆกันแล้วอ่ะ อืมหึ นั่นใช่แพงปะเฮ้ยแพง
แพง
แพง
Morning
มานี่
Morning กินอะไรกันมาหรือยังอ่ะ
กินแล้ว
กินแล้ว
อ๋อ แล้วนี่คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอ
คือเรากำลังคุยกับเขาว่าจะเอาของขวัญอะไรไปแจกเพื่อนดีในวันวาเลนไทน์น่ะ
อืมงั้นทำคุกกี้รูปหัวใจไปแจกเพื่อนดีไหมเอารสช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่ดี
ฉันว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดอ่ะเราต้องรักษาความปลอดภัยทำขนมก็คงไม่เหมาะ
อืม
งั้นเราเย็บแมสไปแจกเพื่อนๆกันดีไหม
อืมดีเลย
เออ อะไรคือโควิดอ่ะ
ฮะ
นี่เธอไม่รู้จริงดิตกข่าวเหรอเนี่ยโควิดก็คือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่แพร่ระบาดจากสัตว์สู่คน ค้นพบครั้งแรกที่ประเทศจีนในเมืองอู่ฮั่นในปีคศ2019น่ะ
หรอแล้วอาการเบื้องต้นเป็นไงอ่ะน่ากลัวไหม
อืมอาการเบื้องต้นก็เป็นไข้ไอแห้งอ่อนเพลียแล้วก็บางรายก็มีแสดงอาการด้วยนะ
อุ้ยทำไมน่ากลัวจังเลยแล้วเราต้องป้องกันตัวเองยังไงให้ห่างไกลจากโควิดอ่ะ
ก็นี่ไงวิธีป้องกันก็ใส่แมสล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างเมื่ออยู่กับผู้อื่น
อ๋อก็ว่าแล้วว่าเวลาจะออกจากบ้านทีไรนะแม่จะให้ใส่แมสทุกทีมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
งั้นเราไปเตรียมอุปกรณ์เย็บแมสกันเลยไหม
อืมไปกันเฮ้ยก่อนไป
ไปสิ
ฉีดแอลกอฮอล์ก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันเถอะ
ไป
ไป
อยากให้เธอเข้าใจไม่ได้อยากจะเซาซีต้องมาเตือนวันนี้มันก็มีเหตุผล
ช่วงนี้มีไวรัสระบาดทุกแห่งหน ถ้าไม่ป้องกันตนก็จะไม่ปลอดภัย
รันมาบอกให้เธอระวังถ้าจะไปที่ใด
หน้ากากอนามัยใส่เอาไว้ก่อนนะ
อย่าไป ที่คนเขาพลุกพล่านอย่าลืมมันล้างมือด้วยนะ
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมะนองมะเร็งมาปะนองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมะนองมะเร็งมาปะนองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ กินต้องกินร้อนช้อนกลางด้วยนะเธอ มืออย่าจับจมูกปากตาด้วยนะเออ ระวังจะติดโควิด-19